น้องคะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อบิ๊กแบงครับ
น้องบิ๊กแบงอยากเรียนต่อในคณะอะไรเหรอคะ
เอ่อ
บริหารธุรกิจครับการเงิน
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนเชื่อพี่
เฮ้ยนั่นมันน้องโยชินี่หว่า
น้องโยชิไหนวะ ก็น้องโยชิไง เด็กอัจฉริยะที่เป็นข่าวอ่ะ ที่ได้ 4.00 แต่ม.1 ถึงม.6 ไง อ๋อ
สวัสดีค่ะน้องโยชิ
เออ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
หวัดดี เราชื่อโทนี่ เราจะบอกว่า มันมีวิธีที่จะทำให้พวกเธอได้คำตอบในสิ่งที่พวกเธออยากรู้ ว่าโตขึ้นมาแล้วพวกเธออยากเป็นอะไรกัน ตามฉันมา เดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอไปดูในสิ่งที่พวกเธอตามหา และเจ้าสิ่งนี้คือคำตอบอนาคตของชาติ
แล้วเจ้าสิ่งเนี้ย มันจะช่วยให้เรา รู้ว่าอะไรเหมาะกับเราอะเหรอ
ไม่มีใครบอกเธอได้หรอกว่าเธอควรเดินไปทางไหนเพียงแต่เจ้าสิ่งนี้ มันจะช่วยให้เธอเห็นภาพคณะต่างๆได้ชัดขึ้น จงกอบโกยในสิ่งที่พวกเธอสงสัย พวกเธออยากรู้ให้ได้มากที่สุด If you're ready เชิญเลือกทางเดินของพวกเธอได้เลย
ให้เป็นดอกไม้ จะเข้าใจไหมให้เป็นจดหมาย อาจยังไม่ซึ้งใจถ้างั้น ก็คงไม่ดีสักเท่าไหร ถ้าแต่งเป็นคำร้อง จะดีไหมบอกผ่านทำนองเธอคงจะเข้าใจถ้าเป็นอย่างนั้น จะบอกเธอให้ฟังว่าทั้งหัวใจ ฉันรักเธอ
มันก็ดี ที่ ทำทุกอย่างได้ดีอะ แต่ มันไม่ดีมากๆเลยอะ ที่ไม่รู้ว่าโตมา
เป็นดอกไม้
เราอยากเป็นอะไร
จะดีไหมให้เป็นจดหมาย
มันก็ยากเหมือนกันนะ
อาจยังไม่ซึ้งใจถึงงั้น
กับการเลือกทางเดินชีวิต ที่เหมาะสมกับเราอะ
ก็คงไม่ดีสักเท่าไหร รัก จะฟังฉันไหมบอกผ่านทำนองเพื่อเธอจะรักต่อไปจะบอกรัก ด้วยบทเพลงที่แทนทุกคำในใจ ฉันรักเธอ